เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกครับ จังหวัดยะลาเตรียมผ่อนปรนมาตรการสำหรับกิจกรรมสถานบันเทิงผับบาร์และร้านคาราโอเกะครับ นายภิรมย์นินทยาผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการและคณะทำงานเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดใหม่ของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า พร้อมผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมณห้องประชุมศรียะลาอาคาร สาม ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดยะลา สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดยะลาผู้ป่วยโควิดมีแนวโน้มลดลง ควบคู่กับการปรับมาตรการโควิด สิบเก้า Free Setting อย่างต่อเนื่อง ในส่วนของกิจการสถานบันเทิง ผับบาร์ ร้านคาราโอเกะ ยังคงอยู่ในพื้นที่ควบคุม ให้ยึดหลักแนวทางปฏิบัติ ห้า ด้านอย่างเคร่งครัด คือด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม เว้นระยะห่าง การระบายอากาศให้ผู้รับบริการ ทางนี้หากฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตาม มีความผิดต้องระวังโทษ จำคุกหรือปรับ หรือทั้งจำทั้งปรับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ ภาครัฐขอความร่วมมือให้พี่น้องประชาชน รับวัคซีนและชะลอการเดินทางไปยังต่างประเทศ หากจำเป็นให้เน้นการปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด รวมไปถึงผู้เดินที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ ต้องรีบรับการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า และกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน ในส่วนของการจัดปีใหม่ที่จะมาถึงนี้ ขอให้ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องปฏิบัติตามมาตรการโควิด สิบเก้า Free Setting ด้วย สำหรับตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ ข้อมูลเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา พบ ยี่สิบเจ็ด ราย ป่วยสะสม สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบห้า ราย กำลังรักษา ห้าร้อยหก ราย รักษาหายแล้ว สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบสอง ราย เสียชีวิต หนึ่ง ราย ในพื้นที่ของอำเภอกรงปีนัง สะสมเสียชีวิตรวม สามร้อยห้าสิบ ราย ทั้งนี้ยังคงเฝ้าระวังเชื้อไวรัสโควิดสายพันธุ์โอมิครอน เน้นย้ำให้ประชาชนป้องกันตนเองขั้นสูงสุดแบบครอบจักรวาล รวมถึงฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้ครบโดส พร้อมกับกระตุ้นเข็มที่ สาม เพื่อลดอาการป่วยที่รุนแรงและลดการเสียชีวิตด้วย